ขอบคุณพ่อขอบคุณขอบคุณมากๆเลยที่แบบ
ครับครับครับขอบคุณครับ
คือแบบที่แบบถ่ายทอดวิชามาให้หนูแล้วทีเนี้ยหนูไม่คิดว่า วิชาเนี้ยจะสามารถช่วยกับคนในครอบครัวหนูได้ก็คือ ย่าหนูอะพ่อ
ครับผม
ที่หนูเรียนไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่ได้ท่องอะไรมากแต่ก็ท่องแต่คาถาแบบโชคลาภค้าขายเพราะว่าเราไม่ได้เจ็บป่วยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แล้วทีเนี้ย ก็หนูดีใจมากคือ วันนั้นน่ะหลานโทรมาบอกว่า ย่าน่ะล้มแล้วขาหักเลยเพราะว่าน้ำหนักย่าเกือบจะแบบแปดสิบเก้าสิบโลแล้วก็อายุเยอะแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยพอแบบไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วหมอบอกว่า เอ็กซเรย์อ่ะคือขาหักเลยหมอให้อดข้าวอดน้ำแล้วก็รอคนเซ็น
อืม อืม อืม
หนูก็เดินทางไปเลยหนูก็เดินทางไปเลยในในในวันนั้น ก็บอกขอหมอก่อนคือแบบยังไม่อยากให้พ่ออยากยังไม่อยากให้ย่าผ่าหนูไปเห็นย่าแบบสลดใจมากจากที่แบบคนที่แบบหน้าตาอิ่มเอมแบบเหี่ยวเศร้าแล้วก็นอนติดเตียงเลยนะ ลุกไม่ได้เลยหนูก็ถามว่าย่าเจ็บไหมเจ็บแกเจ็บไปหมดเลย เจ็บแล้วก็ลุกไม่ได้นั่งไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบว่าท่องคาถาของพ่อเลยตอนนั้นหนูก็ท่องไม่ได้นะ
ครับผม
หนูท่องไม่ได้หนูก็เลยเปิดกลางกระดาษเลย แล้วทีเนี้ยหนูก็ท่องทั้งหมดเลยคือตอนแรกอะพอหนูกลางกระดาษแล้วใช่ไหมพ่อหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะท่องบทไหนคาถาไหนหนูก็เลยท่องตั้งหมดหมดทั้งเล่มอะหมดหมดทั้งเล่มไปสองรอบ แล้วทีเนี้ยพอหนูท่องปั๊บย่าลุกขึ้นนั่งได้
อืมอื
ย่าลุกขึ้นนั่งทั้งทางที่เอ้ยลุกขึ้นได้ยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองลุกขึ้นได้และก็ขยับ
ม อืม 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 อืม
ขยับซ้ายขยับขวาได้แล้วก็
อืม
ไม่แบบว่าปกติอะตอนที่หนูยังไม่มานะย่าต้องมีคนเอาเอา ฐานรองฉี่อะยัดเข้าไปแต่อันเนี้ยย่าทำเองเลยย่าก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมย่าลุกขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย หนูทำอะไรกับย่าหนูก็บอกว่าหนูเป่าย่าหนูไปเรียนมาแกก็ดีใจมากเลย
อืม
ใช่แล้วทีเนี้ย พอแบบย่าเริ่มลุกขึ้นได้ขยับตัวได้มักแบบจากคนที่นอนนอนแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยนะแล้วทีเนี้ยพอหนูเป่าแล้วก็มาพูดคุยอย่างสนุกสนานหัวเราะอย่างกับคนไม่เป็นอะไรแมว
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยตกกลางคืนดึกหกทุ่มพ่อหกทุ่ม ตัวร้อน ตัวร้อนหนูก็เลยใช้คาถา ดับดับพิษร้อนหนูก็เป่าไปคาถาเดียว
ครับ
พอเป่าปุ๊บอุณหภูมิร่างกายปกติไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเพราะว่าหนูเฝ้าไข้ย่าทั้งคืน แล้วทีนี้หนูก็เป่าเป็นช่วงๆพอประมาณตีสี่ตีห้าหนูก็เป่า เป่าคาถาเพิ่มพลังทั้งเจ็ดที่พ่อสอนนะ ที่บอกว่าด้วยเดชพระอาทิตย์ทั้งหกทรงประทานกำลังมาให้พระจันทร์สิบห้าทรงศีลในใจพระอังคารแปดองค์มารักษาภายใน พระพุธสิบเจ็ดเป็นที่ชุมนุมคุ้มเสนียดจันไรพระเสาร์ดีจริงกำลังสิบทัศมาช่วยกำจัดมหาอุบาทพระรหัสสิบเก้าเข้ามาสิงสู่ อะไรอย่างเงี้ยพ่อ
ใช่ใช่
คาถานี้แหละ
ครับครับผม
ย่าก็มีพลังขึ้นมา
อื
ย่ามีพลังแล้วทีเนี้ย
ครับ
แล้วทีนี้ก็อ่า อ่าพอ หมอประมาณแปดโมงหมอก็บอกว่าให้ข้าวให้น้ำกินได้ตามปกติ
อืม
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยพอตอนเที่ยงบอกว่าออกจากโรงพยาบาลได้เลยใส่แค่เผือกอ่อน
อืม อืม
ใส่แค่เผือกอ่อนแต่ว่ามีข้อแม้ว่า คุณจะต้องเดินสี่ขาให้ได้ถ้าเดินสี่ขาไม่ได้คุณไม่ต้องกลับหนูก็ใส่คาถาอีกไปคาถาหนึ่ง
ครับ
แล้วทีเนี้ยย่าลุกขึ้นมาเดินเดินสี่ขาได้เลยนะแล้วทีเนี้ย
อืม
ย่าก็อ่านแบบว่า ก็คือได้กลับบ้านเลย
ครับ
พอแบบวันอีกวันหนึ่งขาหักใช่ไหมเป่าอีกคืนคืนนึงตอนเช้าออกจากโรงพยาบาลเลยแล้วทีเนี้ยตอนนี้ย่าก็โทรมาสามวันถอดเผือกอ่อนได้
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็จะแบบใช้ชีวิตปกติแต่อาจจะเหลือเจ็บนิดนึงแต่ก็ดีขึ้นมากหนูก็แบบว่าขอบคุณวิชา
ครับครับ
วิชาของพ่อก็คือแบบสามารถช่วยเหลือหนูให้ทำมาค้าขายได้ดีช่วยเหลือคนในครอบครัวของหนูทำให้หายจากการเจ็บป่วย
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบหนูก็จะตั้งใจท่องสวดมนต์ แล้วก็ฝึกคาถาช่วยเหลือผู้อื่นอีกต่อไปค่ะขอบคุณพ่อมากค่ะ
ครับครับดีครับดีครับดีครับ
สาธุสาธุ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
คันหรือยังเฮีย
อืมเอาคุณพ่อพูดอะไรสักสั้นๆสักนิด
อ่าก็คนอื่นเขามาเรียนก็มีโอกาสได้รู้เหมือนกัน คือได้รับสิทธิ์ได้รับความรู้ตัวนี้เท่ากันครับคือคนที่ตั้งใจที่จะช่วยมนุษย์หรือจะช่วยตัวเองช่วยครอบครัวช่วยอะไรให้พ้นจากการ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมันได้ผลครับได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อันนี้เชื่อครับ